มื้อนี้ได้รางวัลอย่างติดมือไปครับ
ได้รางวัลรองชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ3
โอ้กะทิที่
แข่งกับ พ่อพันธุ์รุ่นใหญ่รวมฟันเลย
โอ
หมายถึง้ว่าฟันแท้1คู่ถึง3คู่
ครับ
ครับผม
นั่นแหละครับขนาดแข่งกันรุ่นใหญ่เนาะยังติด1 ใน 4 โอเคครับผม
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับเกษตรกล้วยๆวันนี้ยังอยู่ที่บอระบือนะครับวันนี้เราจะมาเจอ ควายงามอีกตัวหนึ่งที่เข้าสนามประกวดที่ เมืองบรบือเราแต่ก่อนอื่นเราขออนุญาต
ครับ
รู้จักกับเจ้าของฟาร์มเจ้าของ
สวัสดีครับผมชื่ออาร์ตนะครับ
ครับ ครับ
เจ้าของเทพบุตรสงกรานต์ควายงามเบญสิริฟาร์มครับ
ครับผม เสี่ยอาร์ตเนาะเรียกแทนตัวเสี่ยอาร์ตนะครับเป็นเจ้าของของเทพบุตร
ครับ ครับ ใช่ครับ
อะไรนะ
เทพบุตรสงกรานต์
เทพบุตรสงกรานต์เนาะเขาทำไมตั้งชื่อเทพบุตรสงกรานต์มี
ใช่ครับ เขาเกิด สงกรานต์เลยครับ
อ๋อ
วันที่16 เมษายน
อ๋อเกิดช่วงเมษาพอดีเลยตั้งชื่อเลย
ครับ ใช่ครับ
เอา
ถ้าสงกรานต์เฉยๆจะสั้นไปแต่ใส่อะไรที่มันหล่อเทพบุตรไปเลย
เทพ มา มันเท่ไปหน่อยเท่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เจ้าเทพบุตรสงกรานต์นี่ครับอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
เทพบุตรสงกรานต์อายุ2 ปี 8 เดือนครับ
2 ปี 8 เดือนฟันแท้
ครับฟันแท้1คู่ครับเพิ่งขึ้นครับเพิ่งขึ้นนะครับ
1 คู่เนาะ ครับผม สายเลือดหรือพันธุกรรมเขามาจากไหนครับผมตอนนี้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ เบิ้มพันล้านครับ
อ๋อ
เบิ้มพันล้านแม่เป็นแม่น้ำเพชรครับ
เป็นลูกพ่อเบิ้มพันล้านแม่น้ำเพชรแม่น้ำเพชร
ครับกับแม่น้ำเพชร ของ สิริโชคฟาร์มเป็นแม่ของดาวอุดร
ครับ ครับผม
ตัวนี้เป็นน้องชายดาวอุดรสิริโชคฟาร์ม
ครับผม
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้องชาย
ใช่ครับเป็นน้องชายดาวอุดรครับ
อ๋อนะครับผม นะมาดู นะครับโดยรอบๆของ
วน
เทพบุตรสงกรานต์สงกรานต์เนาะครับผม
ครับ ครับเทพบุตรสงกรานต์
ตอนนี้จุดเด่นเลยที่เทพบุตรสงกรานต์เขามีนะครับ
จุดเด่นคือ
ที่ ครับผมเสีย
ท้ายครับ ท้าย มะนาวตัด
นาวตัด
ชัดเจน ครับ กล้ามเนื้อเยอะ
ครับ
กล้ามเนื้อเยอะความ smooth
ใช่ครับดูสมุด
ครับ ดู smooth หาง เงาหางไงยาวยาว ขาเหยียดตรง
นั่นนะครับ ครับ
ไข่ดี
ไทยดี
ครับ
ดึงดีนะครับผมเขา
ครับเขาดีอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
ครับผมอันนี้เขาเพิ่นมาทางพ่อเพิ่นบ่ครับ
แมนครับ
เอาแม่นเนาะมาทางพ่อเพิ่นเลยเนาะครับผม
แมน
หน้าตาเด้อ
ครับแข้งขาใหญ่
ครับผม
โคนเขาใหญ่
ครับผม ก็นี่2 ขวบเนาะ
2 ขวบ 8 เดือน
ถ้า พูดถึงเทียบคนกับวัยรุ่นอยู่นะ
แมนครับแมน
17 18แม่นเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผมอันนี้ ได้ ผสมไหมครับ
ตอนนี้เปิดผสมจริง
เริ่มเปิดแล้ว
เริ่มเปิดแล้วครับ เริ่มเปิดผสมจริงแล้วก็มีฝากผสมบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่ทำเป็นทางการเพราะว่ารออายุเขาอีกสักนิดนึงครับรอดูผลงานแล้วจะรีดน้ำเชื้อ
ครับ ครับผม
ต้นปีหน้านี่แหละครับ
ครับต้นปีหน้า
ใช่ครับ
นะครับ
ว่าจะรีดน้ำเชื้อครับ
อีกโมบโดนเนาะจังหน่อยเดียว
ใบมะโดนครับ
วันนี้ก็ปลายปีแล้วอีก 2-3 มื้อก็จะสิ้นปีแล้วเนาะครับผม
แมนครับ ครับผม ครับ
แข้งขานี่ปุ้ยเป็นไง
ครับ
หางพัวเง่า
ครับครับ
นะครับผม
ไม่มาครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ
อันนี้ครับผมได้เลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นได้หมุน
ครับ
ให้เล่าโซ่นะครับกล้องก็จะหมุนเรื่อยๆตอนนี้อยู่ในเต็นท์เอาไปที่สว่างสว่าง
ครับ ครับผม ได้
กลางแดดกลางนอกเต็นท์เลยเนาะจะได้เห็นความใหญ่ของเพิ่น
ครับ ได้ แมนครับ
ชัดเจนนะครับผมนั่นแหละครับออกมาจังสี่นะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับผม
ครับ
ว่าเปิ้นใหญ่ขนาดไหนหนุ่มน้อยไว้2
ยืนลงยืน
ขวบ 8 เดือนแม่นบ่
ครับ ครับผม
เทพบุตรสงกรานต์นะครับ
สงกรานต์ใช่ครับ
เขาเบิ่งหน้าเพิ่นชัดๆว่าเป็นรอปันใดครับ
ครับ
ไอ้ขอโซหน้าเพิ่นก็นะครับมาที่แจ้งแจ้งนี่ละ
นี่แหละ
นะครับอันนี้เพิ่นเอิ้นวงเขาอีหยังครับ
อันนี้เป็นเขาคันช้อนครับ
เป็นเขาคันช้อนเนาะครับ
คันช้อนนะครับตามตำราควายงามไทยเลยครับ
ตามทัศนีควายไทยเลยเนาะ
แมนครับแมน
ตาแต้มแก้มจำ
แมนครับ
สองอ่องบอกครับถุงเท้าขาว
ครับผมแตกสามอ่องนิดหน่อย
แตกสามอ่องนะครับผมป๊าดนะครับ
นิดหน่อย <laughs> ครับ ยาว
ได้ยาวเนาะครับ
ยาวลึก
ครับผม ได้ลึกนะครับ คอใหญ่เนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นใหญ่ไปไหนไกลนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
สังเกตแล้ว หนัง
ครับยังย่นๆนะครับยังไม่เต็ม
หนา หนังย่นๆอยู่เนาะ
ครับ
ยังหมดเต็มนะครับ
ครับผม
ความสูงตอนนี้ปานใดครับ
159ครับ
159
159
มาแน่ใจครับต้องเอาเกษตรกล้วยๆเป็นเครื่องวัดนะครับ
มาเทียบไหมครับพอผู้จับใหญ่
พอพุงจับสูงนะครับอันนี้ผมสูง165บวกรองเท้ากัน168นะครับเห็นบ่เห็นแต่มือนะครับผม
สูง <laughs>
นะครับอันนี้
ยังขั้นต่ำนะครับ159
ถือว่า เพิ่นใหญ่นะครับดูแข้งขา นิ้วนะครับ เล็บนะครับ หางใหญ่หางยาวนะครับผม
แกอยากฮอนแดดจังน้อยเลยบอดนิ่ง
เอา แมนครับผม ถ้าเพิ่นตากแดดมาเบิดมือเนาะแดดอยู่กับเต็นท์
ครับ เข้าลมตรงนี้
เอามายืนเฮียงตรงร่มนี่ก็ได้ครับผม นะครับเขาก็ ปรับเนาะตามสภาพบ่เป็นหยังหรอกครับเพราะว่านี่อยู่สนามไม่ได้อยู่ที่ฟาร์มนี่คอกนะครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
ถ้าผสมนะครับเสีย เปิดผสม ราคาปันไดครับ
ตอนนี้ผมผสมตัวละ 3,000 บาทนะครับรับประกันจนท้อง
ผสมจริง
ผสมจริง
รับประกันจนท้องเลย
ใช่ครับ
มันจะบ่ใช่3 เทื่อ 4 เทื่อบ่ใช่
แมนครับเอาจนท้องเลยครับ
เอาจนท้องจนได้เลือดของเจ้า
ครับ แมนเทพบุตรสงกรานต์
เทพบุตรสงกรานต์เลยนะครับโอ้ย
ครับ
พิกัดอีกเทื่อนึงนะครับ
พิกัดนะครับ
ครับ
บ้านซองแมว
บ้านซองแมว
ตำบลหนองจิก
ตำบลหนองจิก
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
โอ้จากสนามไปนี่ก็บ่ไกลดิ
ประมาณ10 โล
10 โล
ครับผม
ไปทางนี้เนาะ
ครับผมถือว่าเป็นมือนี้เป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นแหละครับ
อ๋อ มันเป็นเจ้าทินเนาะครับ
ครับผม
มาจากหนองจิกนี่นะครับผม
แมนครับ
ถ้าพี่น้องมาจากต่างจังหวัดแก่ควายตัวแม่มานะครับ
ครับ
มาพักได้บ่สักคืนสองคืนจังสี่ได้
ได้ครับ
คิดจังใดกับ
ได้
ค่าพักค่าหยังล่ะครับ
ค่าพักถ้าเดินทางมาจากไกลเองสิเนาะ
ครับ
กะ มันกะสิอีก จังไดล่ะ แล้วแต่เคสไปครับแต่ว่า มาตรฐานก็คือรับฝากวันละ150 บาท
วัน150
แมนครับแต่ว่าถ้าพี่น้องเดินทางมาจากทางไกลอยากได้พันธุกรรมของสงกรานต์ดีๆกะ ถ้ามาอยู่บ่หลายมืออาจสิบ่คิดเลยครับ
อ๋อ
อาจจะบ่คิดเลย
มาเว้ากันได้นะครับเสียเพิ่นใจดีเนาะ
ครับบอกกันได้ครับผม ครับผม
เรื่องราคาค่อยเว้ากันนะครับ
ครับ ครับผม
แต่เรื่องพันธุกรรมนั่นแหละ
ครับ
ก็ดูจากพ่อเพิ่นดูจากปูเพิ่นเอิ้นปูเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ปูเพิ่นชื่อ
ปูเบิ้ม
ปูเบิ้ม
ปูเบิ้มเป็น
พันล้าน บ่
เบิ้มพันล้านคือพ่อปูเบิ้มคือพ่อของเบิ้มพันล้าน
ตอนนี้ ลูกของเบิ้มพันล้าน
แม่นครับผมกับแม่น้ำเพชร
เนาะครับ แต่กับแม่เนาะ
เป็นน้องชายดาวอุดร
นั่นแหละครับ
ครับผม
เชื้อสายพันธุกรรมมาจังซี่แล้วดีแล้วครับเอาบ่ต้องผิดหวัง
ครับ ครับ ครับผม
พี่น้องเกษตรกรบ่ว่ามือใหม่หรือว่ามือเก่าบ่ต้องผิดหวัง
ครับ ครับ
ดูจากเจ้าตัวเพิ่น
ครับผม
นะครับผม นี่แหละครับ จากกล้องก็ให้เห็นกันชัดๆเนาะว่า ควายงามควายดี
อันนี้เป็นลุงผมครับ
คุณลุงสวัสดีคร
พ่อัผู้ใหญ่ครับ
บ นะครับ
<laughs> ช่อง YouTube
ก็นี่ช่องเกษตรกล้วยๆก็ได้มา ขออนุญาตไทยนะครับให้กับพี่น้องทั่วประเทศเบิ้งนะครับ
ครับ
เอามาดู
ครับ
เอาเครื่องวัด แข้งขาเล็บ ขาเพิ่น หัวเกษตรกล้วยน้อยไปเลยครับ แข้งขาใหญ่ ครับเล็บตีนใหญ่นะครับอกมะพร้าวใหญ่นะครับ เบิ้งหน่อยไปเลยครับปาด หมดธรรมดานะครับผม2 ขวบ
8 เดือน
8 เดือน
ครับผม
นะครับผม เพิ่นจะไปอีกหลายอยู่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้พ่อเพิ่นสูงปานใดครับ
พ่อเพิ่นบอก
พ่อเพิ่น
พ่อเพิ่นเห็น เพิ่นลงอ่ะ170นะ169 170ประมาณนี้ครับ
170อันนี้เพิ่น ร้อยเท่าไหร่ก็
159 หรือ59บวก
59แล้วตีไป160แล้วกันเนาะ
ครับผม
160ละ
ครับ
เพิ่นก็จะไปอีกหลายอยู่นะครับดูหนังหนาหนังย่อนนี่จะไปอีกหลายอยู่นะครับความสูงความใหญ่
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นี่แหละครับเป็นเบอร์ว่าควายสมุทรจังซี่บ่
ครับ ครับผม
ถึกใจบ่
ถือใจครับ
จากการเป็นเจ้าของมาจากปีล่ะ
ผมเลี้ยงเพิ่นมาตอน อายุ1 ปีนะครับผมสื่ออายุมาอายุ1 ปี ไปเห็นแล้วก็ตอนแรกบ่คิดว่าสิได้เป็นเจ้าของ
เฮ็ดจังได
มันหลุดมัดจำเพิ่น
โอ
ผมเล้ยเห็น
เพิ่นมัดจำไว้แล้ว
แม่นเพิ่นหลุดมัดจำ บัดนี้เจ้าของเพิ่นเลยอยากขาย
เออ
ก็เลยพอดีกันเลย ถูกที่ถูกเวลา
เออ
ถูกที่ถูกเวลาครับ
ดวงกับชะตาคนกับชะตาควายมันมาพ้อกัน
แม่น ครับ
มันหนีบ่พ้นเนาะ ขนาดเพิ่นจองไว้แล้วยังมาหาอยู่
แม่น
บอกราคาได้บ่ แต่ตอนแรกที่มา
ตอนแรกซื้อมานะครับ
ครับ
210,000 บาท 10,000 บาท
210,000 บาท
แม่นครับ ตอนนั้นน่ะ
เออ
มันกะควายเถิกมันกับ
เออ
ค่อนข้างที่จะมีราคาจักหน่อย
เออ แล้วตอนนี้มีใครมาให้บ่
กะมีแน่อยู่ครับ แต่ว่า
บ่ แต่
กะยังบ่ทันได้อันนี้ปานใด
เออ
แต่ว่าก็เพิ่นก็ให้ไปหลายอยู่
แม่น
ให้ไปหลายอยู่ครับ
ก็หลักเจ็ด เจ็ดหลักพุ้นนะกานี่
ครับผม
เออ นะ
เกินอยู่
ก็เกินอยู่นั่นแหละครับ เพราะว่าเรื่องจังซี่เดี๋ยวก็ต้องเว้ากันเนาะ
ครับ
อยากจะได้อีหลีก็ต้องมาเว้ากันที่บ้าน เว้ากันนะครับ
ครับผม
เป็นจริงเป็นจังเนาะ
ปีหน้าก็ว่าสิเดินสาย
เดินสายประกวดเนาะ
เพราะว่ามันได้อายุของเพิ่นแล้ว
เราจะได้เห็นเทพบุตร
ครับผม
เดือนเมษานะครับ เทพบุตร
เต็ม 3 ปี
เต็ม 3 ปีในปีหน้า
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะได้เห็นในสนามประกวดทั่วประเทศบ่อยขึ้นนะครับ
ครับ
FC นะครับ ก็ติดตามเพิ่นเด้อเพิ่นอาจจะเดินทางไปบ้านของท่านนะครับ
ครับผม ครับ
ไปเหนือ ไปใต้ ไปอีสาน ไปภาคตะวันออกนะครับ
ครับผม
ไปกลาง
ครับ
นะครับ สามารถเอาไปทับพุ้นอาจจะได้เลย
ได้เลยครับ
อาจจะได้ทับถึง
เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมีน้ำเชื้อไปนำ อาจจะมีน้ำเชื้อไปแบ่งปันนำ
ติดน้ำเชื้อไปนำ
แม่นครับ
ได้ตั้งราคายังในใจ
น้ำเชื้อผมว่าสิเอาราคาที่ไม่สูงมาก เอากลางๆ ประมาณชุดละ 3,000 ถึง 4,000 ประมาณนี้ครับ
โอ้ย เกษตรกรฮับได้
ครับ
ใช้ได้สบายเลยเนาะ
ครับผม
ใช้ได้ทั้งคอกทั้งฟาร์มนะ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ ก็สุดท้าย ท้ายนี่แหละครับ
ครับ
ก็เป็น เอาบ่รบกวนเวลาเนาะ เดี๋ยวจะเมือบ้าน ครับผม น้องเพิ่นก็ฮ้อนเนาะ ครับผม เจ้าเทพบุตร
สงกรานต์
สงกรานต์นี่เพิ่นฮ้อน แล้วก็อีกกลับแล้ว
ครับ
มีหยังฝากกับพี่น้อง FC ทางบ้านบ่
ฝากฝากแบบไหนเนาะ
FC ของ
ฝากติดตามนะครับ ควายงามเบญสิริฟาร์มนะครับ ฟาร์มน้องใหม่นะครับ แล้วก็เจ้าเทพบุตรสงกรานต์นะครับผม
ครับ
ต้นปีหน้าจะรีดน้ำเชื้อนะครับ
ในช่องทางไหนบ้าง
ติดต่อหรือว่าติดตามได้ใน Facebook
Facebook
อาร์ตควายงามเบญสิริฟาร์ม
อาร์ตควายงามเบญสิริฟาร์มเนี่ย ตามเสื้อนี่เลยนะครับผม แล้วก็เบอร์โทร เอา
เบอร์โทร 093
ครับ
606
ครับ
0355
0355
ครับ เนาะ เบอร์ผมเองเลยครับผม
เอาเบอร์เสี่ยอาร์ตเนาะนะครับ
ครับผม
อ่ะ ก็ถือว่ารบกวนเวลาของเสี่ยอาร์ตมานะครับ
ยินดีมากครับ
ยินดีเนาะ
ครับผม
โอเคครับ ผมก็ยินดีนำนะครับก็ฝากทีมงาน
ครับ ครับ
หรือแฟนของเบญสิริฟาร์ม ติดตาม
ติดตามครับ
เกษตรกล้วยๆ นำ
ได้ครับผม
เดี๋ยววันไหน ลงออกอากาศแล้วจะบอกเนาะ
โอเคครับ
เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ครับ กดติดตามนำ อันนี้สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เอ้า หมุนโชว์ ก่อนกลับบ้าน ก่อนกลับบ้าน หมุนโชว์หนึ่งรอบ
พายสังหาร
นะครับ ป๊าด สุดยอดนะ ท้ายเต็ม มนมะนาวตัด
ครับ
บ่ว่ามองมุมไหนเนาะ
ครับผม